สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer 2024 นะครับ ตัวเกมเพิ่งปล่อยอัปเดตล่าสุดออกมานะครับ เห็นบอกว่ามีอะไรบ้างนะ รู้สึกว่า จะ เปลี่ยน dynamic อะไรประมาณนี้ เปลี่ยนพฤติกรรมของ ตัวนักเตะอัปเดตอะไรอีกล่ะ ลืม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดู ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยว่าเราจะพัฒอะไรนะ เราจะ พัฒนาให้ดีที่สุดว่างั้น <laughs> จะเชื่อมันได้ไหมเนี่ย เอาไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เป็นเกม International Cup นะครับ เราจะเจอกับเบลเยียมนะ มาดูกันว่าการที่ มันอัปเดตแล้วมันบอกแบบนี้ มันจะมี การเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า ไปเราไปเช็คตัวผู้เล่นกัน ตัวผู้เล่นเหรอ ทางนี้ต้องเปลี่ยนนะ ทางขวาเนี่ยเอาเป็น บุกุโยซาก้าแล้วกันนะครับ ทางซ้ายเป็นเวนิซิอุสจูเนียร์นะ คู่เซนเตอร์นะครับ เป็นลูเบนดิอาสกับ เวอร์จิลเฟดีนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม โอเค เลย สีเสื้อเหรอก็ให้เขาใส่สีนี้ไปเลย นี่นะครับ ยักษ์แดงเบลเยียม ของหน้าใครเนี่ย โอเปนด้าตู้เย็น โดกู มังกาล่า โอนันน่าทำไมไม่มีเควินเดอะบอย ฮะ งงนะ หรือว่าเดอะบอยมัน retire ออกจากทีมชาติปะเออช่างมันแล้วกัน ไป let's go ต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่สนามเนสการาดอนสเตเดียมนะครับ เป็นเกม International Cup รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนเบลเยียมครับ ยักษ์แดง มาดูกันว่าที่ว่าปล่อยอัปเดตออกมาจะเป็นยังไงนะครับทุกคน มันจะดีขึ้นไหมนะครับ หรือจะมีเรื่องให้ด่ากันอีกนะครับทางด้านของเกม Dream League นะฮะ <laughs> มา 15 ทีแรกครับ ในการดอนยูไนเต็ดครับเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์นะครับบุกจากขวาไปซ้าย เบดีแอดออกมาให้เวนิซิอุสจูเนียร์เข้ากลางไปให้จูด จูดมองเห็นข้างหน้าขยับให้เป็นเควินเดอะบอยหักข้อมาทางนี้ฮาแลนด์โอ้โหโอ้ยล้ำหน้าไปก่อนครับ ขยับตัวเร็วไปนิดเดียวครับจังหวะนี้ นี่ครับ ลูกากูในชี้ทำทางมาแล้วครับตั้งจ่ายไม่ได้ครับ ต้อง ครองบอลเล่นก่อน อ้าวแล้วมาไม่ดีครับ โอ้โห drop บอลครับ อะไรครับเนี่ยกรรมการ โอ้ยขวางมือขวางตีนเหลือเกิน ลบลบ เอามาแล้ว ปึ๊บได้ไหมไม่ได้ ต่ออีกทีนึงไม่ดี โอ้โห เป็นเกมที่ยากลำบากเหลือเกินครับจังหวะนี้ทุกคน ไหนวะที่ว่ามันปรับเปลี่ยน ตัวพฤติกรรมนักเตะเนี่ยรู้สึกว่าก็ยังจะเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ ออกมาแล้ว มาแล้วถามว่ายิงแบบไหนก็ยิงด้วยบีสิครับ กระแทกแบบเน้นๆนะทุกคนไป มีโอกาสเข้ารอบต่อไปสูงครับนำแบบนี้มาที่จูด จูดโยกได้ไหมได้ครับแล้วจูดแตะอีกทีหนึ่งได้ไหมอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเปิดโรยโรยไม่ดีครับ ครึ่งหลังไม่มีการเปลี่ยนตัวครับแม่เอาอีกแล้วครับ AI มาแบบนี้รู้สึกเสียวสันหลังไงก็ไม่รู้ แล้วมาแบบนี้ครับโอเปนด้า <laughs> เจอความแข็งครับ ไม่รอดเควินบอย มาที่จูดจูดโอ้โห กำลังจะพลิกกับโดนกระแทกลงไปก่อนนะครับ ไปตั้งกันใหม่ครับแล้วยังไงครับนาวแล้วครับนั่นแหละครับ โชว์เหนือโอ้โหมันทิศทางไม่ได้ครับจะชิป โอ้โหจะชิปข้ามผู้รักษาประตูครับ จังหวะนี้ลูกากูขึ้นหน้ามาให้ลุกไปกันเรื่อยๆไข่วะนะ โหลดี้แข็งไว้แข็งไว้อยู่มาที่เดอะบอยยอดมาโอ้โหไม่ดีครับ เรามาแบบนี้นั่นแหละครับเอา แล้วบอกเปลี่ยนพฤติกรรมมึงเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงก่อนฮะมึงวิ่งวนอยู่เนี่ยเวน อ้าวลูกยิงปล่อยจอย ไม่ตรงกรอบเปลี่ยนซะเลยวันนี้ไหนๆก็ไหนๆ โดมินิกเซอร์บอสไล โดบอสไลมาคันแรชฟอร์ดศูนย์หน้าเป็น คิงคาริมนะครับแล้วก็มิดฟิลด์อีกคนหนึ่งเป็นแฟรงกี้เดจองไป โอ้โห ตัวที่2ไม่มานะ ซึ่งหลายครั้งที่เจอกับเบลเยียมก็จะทรงนี้แหละทุกคนจริง มันจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ มาแล้วไป โอ้ยอ่ะไป มานี่ยิงด้วยบีนี่แหละทุกคน มับ <laughs> ประตูที่ต้องการมาคาเลตฟอร์ดไป สรุปก็คือที่ว่าอัปเดตก็มีความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิมนะแต่ movement ถามว่าเปลี่ยนไปไหมเหรอ ก็นิดนึงแต่ไอพฤติกรรมของตัวผู้เล่นที่ว่ามันอัปเดต ก็ยังเหมือนเดิมเลยเห็นปะจังหวะนั้นอะที่ยังวิ่งวนๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่ามันจะยังไงนะว่า มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดหรือเปล่าหรือตอนนี้มันยังแบบมันยังค้างท่ออยู่ <laughs> ยังไม่หมดอะไรแบบนี้โอ้ย เหนื่อยใจโอเคไปเจอกับโครเอเชียครับนัดถัดไป รอบ16เอ้ยรอบ quarter final สิรอบ8แล้วจะบ้าเหรอ โอเคเรามีตังค์อยู่ 5,109 บาทเมสซี่มาสักทีเถอะไม่มาว่ะ โอ้เป็นอาราบานะเป็นจูเลียนอาวาเลส เอวานิลสันนะครับแล้วก็ใครอีกเนี่ยโอ้ยตายตายตายเลเวียโอ้ยเหนื่อย เมสซี่เมื่อไหร่จะมาเนี่ยพอมีตังค์ก็ไม่มาสักที จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บจุ๊บมัว